สวัสดีครับ ตอนบ่ายของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาแนะนำท่องเที่ยวอย่างน้ำตกตาดสะดอนะครับ น้ำตกแห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ตำบลก้อ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาแนะนำพื้นที่โดยรอบนี้เลยละกัน
ตามป้ายเลยนะครับ น้ำตกตาดสะดอจะต้องไปทางนี้หนึ่งร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พาเดินลงไป ตามเส้นทางทางเดินนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้ก็จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ชมบรรยากาศสองข้างทางนะครับ พอดีผมขับรถยนต์มาจากตัวเมืองลำพูนนะครับ จากตัวเมืองลำพูนเดินทางมาถึงนะสถานที่แห่งนี้ก็ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ ทางด้านบนนี่คือถ้าเดินไปตามเส้นทางด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำตกก้อหลวงนะครับ พื้นที่ด้านบนนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ด้วย ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางเดินลงไป ด้านล่างนะครับ ไปยังน้ำตกตาดสะดอ มีป้ายบอกนะครับว่าห้ามนำอาหารลงไป น้ำตกนะฮะ ขอความร่วมมือนำขยะกลับไปด้วยครับ ชมบรรยากาศพื้นที่โดยรอบนะฮะ ก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่จำนวนหลายก้อน เดินลงไปตามเส้นทางนี้เลยละกันนะครับ ป้ายนะครับ สวมเสื้อชูชีพทุกครั้งก่อนลงเล่นน้ำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินลงไปตามเนินนี้นะฮะ ท่ามกลางธรรมชาติสองข้างทางก็จะเป็นต้นไผ่นะครับ เดินมาไม่ไกลครับหนึ่งร้อยเมตร จุดนี้ก็จะมีป้ายบอกแล้วนะครับว่าตาดสะดอนะครับ ชื่อน้ำตกแห่งนี้นะครับ ตาดสะดอ จุดนี้ก็จะมีทางกั้นนะฮะ จากสังเกตจุดนี้ก็คือจะเป็นทางลงเล่นน้ำแต่ว่ามีไม้กั้นก็อาจจะ ยังไม่สะดวกที่จะให้ลงเล่นน้ำนะฮะ มาเที่ยวชมน้ำตกก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ เดินไปตามเส้นทางเดินนี้นะฮะ ไปชมความสวยงามของน้ำตกตาดสะดอ ตรงโซนนี้ก็จะมีเหมือนเป็นกำแพงไม้กั้นนะฮะ เป็นทางเดินสำหรับ ชมวิวน้ำตก เดี๋ยวมองพื้นที่โดยรอบนะจุดนี้หน่อยนะฮะ มาชมพื้นที่ของ น้ำตกตาดสะดอนะครับ ก็จะเป็นหินปูนสีน้ำตาลนะครับ น้ำตกน้ำไหลลงมาขึ้นน้ำสีขาวที่ไหลลงมานะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ แอ่งน้ำสีเขียวมรกตนะครับ เลื่อนชมแอ่งน้ำพื้นที่โดยรอบณจุดนี้ จากที่ผมสังเกตเห็นด้านล่างก็จะเห็นมีตัวปลาด้วย เดี๋ยวผมก็จะพาซูมเข้าไป จากที่ซูมเข้าไปก็จะเห็นปลาที่ว่ายอยู่ในแอ่งน้ำนี้นะฮะ น้ำตกตาดสะดอ มีปลาว่ายน้ำในแอ่งน้ำณจุดนี้ด้วย กลับมาสู่ระยะปกตินะครับ แล้วก็พาชมภาพระยะห่างนะฮะเพื่อที่จะได้ชมภาพน้ำตกกันให้เห็นชัดๆนะฮะในภาพระยะกว้าง ตอนนี้ฝนตกโปรยปลายนะครับ เดี๋ยวผมเดินมาทางด้านนี้หน่อย ใต้ร่มไม้นะฮะ ตอนนี้ฝนตกโปรยปลาย ผมขอกล่าวข้อมูลเกี่ยวกับน้ำตกตาดสะดอณจุดนี้หน่อยนะครับ น้ำตกตาดสะดอตั้งอยู่ในเส้นทางเดียวกับน้ำตกก้อหลวงครับ ที่ไหลขนานมากับทางเดินเท้าที่อยู่ไม่ไกลกันนะครับ จะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากผาหินครับ สูงประมาณ สิบห้า เมตรครับ ไหลลงมายังแอ่งน้ำสีเขียวมรกตทางด้านล่างนี้นะครับ บริเวณหน้าผาก็จะมีหินปูนอ่อนสีน้ำตาลนะฮะ บริเวณโดยรอบน้ำตกตาดสะดอจะห้ามลงเล่นน้ำนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างน้ำตกตาดสะดอที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติแม่ปิงตำบลก้ออำเภอลี้ จังหวัดลำพูนเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอม เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นท่านก็จะได้รู้ว่าครั้งต่อไปผมจะพาไปแนะนำท่องเที่ยวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ